ธุรกิจที่ดีที่สุดสำหรับคนต้นทุนน้อยคืออะไร คือธุรกิจที่ใช้ทักษะของคุณมากกว่าเงินลงทุน เพราะยิ่งคุณใช้ความสามารถ ยิ่งไม่ต้องใช้เงิน ทำไมธุรกิจที่ดีที่สุดสำหรับคนทุนน้อย ต้องใช้ทักษะมากกว่าทุน เพราะเงินน้อยเท่ากับเสี่ยงน้อยไม่ได้ ถ้าใช้เงินลงสินค้าเยอะๆ แล้วขายไม่ได้ ก็ขาดทุนทันที แต่ถ้าใช้ทักษะ ต้นทุนน้อย ทำเงินได้เร็ว ไม่ต้องสต็อกของ เสี่ยงต่ำมาก เริ่มได้ทันที ทักษะเท่ากับต้นทุนที่มีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อเพิ่ม และคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าทักษะธรรมดาธรรมดานี่แหละ สามารถเปลี่ยนเป็นธุรกิจได้จริง ต่อมาเราต้องตอบคำถาม 4 ข้อนี้ เพื่อหาธุรกิจที่เหมาะกับตัวเองที่สุด ผมจะอธิบายความหมายลึกๆของแต่ละข้อนะครับ 1. คุณมี skill อะไรที่คนอื่นไม่มี คำว่าไม่มีไม่ได้หมายถึงโลกมีคุณคนเดียวที่ทำได้ แต่หมายถึงในกลุ่มเพื่อน กลุ่มงาน ชุมชน หรือคนรอบตัวคุณ คุณถนัดเรื่องไหนมากกว่าเขา ตัวอย่าง skill ที่ใช้เป็นธุรกิจได้จริง ใช้มือถือเป็น ทำคลิปได้ ทำอาหารอร่อย พิมพ์ไว ตัดต่อวิดีโอ พูดเก่ง ขายเก่ง วาดรูปได้ เซตไฟทำไลฟ์ได้ ใช้ Facebook TikTok เก่ง ชอบรีวิวสินค้า skill แบบนี้เปลี่ยนเป็นเงินได้หมด ไม่จำเป็นต้องเก่งระดับมืออาชีพ แค่มากกว่าคนทั่วไปก็เริ่มได้แล้ว ต่อมาเราต้องตอบคำถาม 4 ข้อนี้เพื่อหาธุรกิจที่เหมาะกับตัวเองที่สุด ผมจะอธิบายความหมายลึกๆของแต่ละข้อนะครับ 2. คุณทำอะไรได้ดีแบบที่ต้นทุนต่ำ คำถามนี้มีไว้เพื่อหาธุรกิจที่เริ่มได้แทบไม่ต้องใช้เงิน เช่น ทำขนมขายก็ทุนแค่ 200-300 บาท รับจ้างแพ็คของ ทุนศูนย์ รับถ่ายคลิประดับทั่วไป ทุนก็คือมือถือของคุณ ขายของออนไลน์แบบ Dropship ทุนศูนย์ ขายของ Pre-order ทุนคือค่าบริหารเพจ0 บาท ทำกราฟิกทั่วไป ใช้มือถือบวกแอปฟรี ธุรกิจต้นทุนน้อยคือธุรกิจที่ ใช้อุปกรณ์ที่คุณมีอยู่แล้ว ใช้ทักษะที่คุณทำได้ ไม่เสี่ยงขาดทุนสะสม นี่คือหัวใจของคนเงินน้อยครับ 3. คุณกล้าพูด กล้าขาย หรือกล้าลงกล้องไหม ข้อนี้สำคัญมาก เพราะถ้าคุณกล้าขาย คุณชนะคนอื่นทันที โดยไม่ต้องใช้เงินเพิ่มด้วย ลองดูตัวเลือกที่เหมาะกับคุณ ถ้าคุณกล้าพูด ธุรกิจที่เหมาะ ไลฟ์ขายของ นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ นายหน้าหางาน เน็ตไอดอลขายสินค้า TikTok Affiliate ทำรีวิวสินค้า ถ้าคุณกล้าลงกล้อง แม้จะยังไม่เก่ง ทำคอนเทนต์สั้น รีวิวสินค้า แชร์ประสบการณ์ สอนทักษะง่ายๆ ทำช่อง TikTok YouTube ถ้าคุณกล้าขายแต่ไม่อยากออกกล้อง แชทขายของ ปิดการขายทางแชท ทำงานเป็นแอดมินเพจ Dropship Pre-order รับทำคอนเทนต์แบบไม่โชว์หน้า ความกล้าพูด ขาย หรือออกกล้อง เท่ากับ ลดต้นทุนโฆษณา เพิ่มความน่าเชื่อถือ เพิ่มรายได้เร็วกว่าแบบเก็บตัว 4. คุณพร้อมขายออนไลน์ไหม ยุคนี้การขายออนไลน์คือช่องทางต้นทุน0 บาท ถ้าคุณพร้อมขายออนไลน์จะได้เปรียบมาก เพราะว่าไม่ต้องเช่าร้าน ไม่ต้องซื้อของเยอะ ไม่ต้องมีพนักงาน ทำงานที่บ้านได้ ลูกค้า 24 ชั่วโมง ขายได้ทั่วประเทศ ถ้าคุณตอบว่า ใช่ ฉันขายออนไลน์ได้ คุณสามารถเริ่มธุรกิจแบบนี้ได้ทันที ส่งของแบบ COD เก็บเงินปลายทาง ไลฟ์ขายของ Dropship TikTok Shop Shopee Lazada Facebook Page และ Line OA คอนเทนต์รีวิว บวก Affiliate การขายออนไลน์เท่ากับ เร็ว ประหยัด และเหมาะกับเงินน้อยที่สุด สรุปง่ายๆ คือ ถ้าคุณเงินน้อย อย่าแข่งด้านทุน ให้แข่งด้านทักษะ บวกความกล้า บวกความสม่ำเสมอ ธุรกิจที่ดีที่สุดสำหรับคนเงินน้อยคือ ธุรกิจแบบไม่ต้องสต็อกของเยอะ ใช้ทักษะมากกว่าเงิน เริ่มได้ทันที ทำในโทรศัพท์ได้ รายได้หมุนไว เสี่ยงต่ำ